ลูกมันเป็นวัวบ้านเรานี่แหละ
ผสมอะไรมาครับตัวนี้
ผสมพ่อพันธุ์แต่มันออกมามันเป็นเงี้ย
อ๋อ
อืมเห็นผมดูในคลิปก็เขาบอกว่าเป็นพญาวัวนะ
มันมีปานตรงหัวใช่ไหม
ใช่
มีอะไรอีกไหมครับที่บ่งบอก
แล้วก็หางมันหัวขาวหัวขาวหางดอกแล้วก็มีถุงเท้า
หางดอก อ๋อ อ๋อผู้ชมครับ
อืม
อ๋อใช่มีหางดอกสีขาว
อ่า
อ่าเนี่ยผู้ชมครับ ถุงเท้าตรงไหนครับมา
ถุงเท้านะ
อ๋อนั่นไง
อ่ามันจะเป็นถุงเท้า
อ๋อมันจะเป็นสีแดงคาดขาว
อ่า
อืมเนี่ยผู้ชมครับเห็นไหม อ๋อ
เดี๋ยวมันจะกินกล้องกันอ่ะ
โอ้ เฮ้ยเชื่องนะ
เชื่องครับเชื่อง
อ๋อ พญาวัวหรือเปล่าไม่แน่ใจผู้ชมครับเดี๋ยวเดี๋ยวลงคลิปให้ดู
อืมถ้าใครใครมีความรู้บอกด้วยครับบอกด้วย
บอกหน่อย อ่าบอกหน่อยแล้วกันนะครับว่าตัวนี้ใช่พญาวัวหรือเปล่านะครับอันดับแรกนะผู้ชมครับหนึ่งมีปานสีขาวที่
อ่า ที่หน้าผาก
ที่หน้าผากนะผู้ชมบริเวณนี้
ใช่ อ่า
สอง มีถุงเท้า
หาง อ่ามีถุงเท้า
ถุงเท้าทั้งทั้งสี่ขาเลย
สีด้านอ่าสี
ท่านจะเห็นไหมครับว่ามีสีน้ำตาล คาดกับสีขาวเนาะ
อืม
ทั้งทั้งสี่ขาเลยนะผู้ชมครับนี่
อ่าเป็นเป็นลายเดียวกันหมดเลย
เป็นลายเดียวกันหมดเลยแล้วก็สาม หางจะ ดอกสีขาว
ใช่
อันนี้คือน่าจะเป็นพญา
ครับ
พญาวัวนะผู้ชมครับ
ถ้าใครมีความรู้บอกด้วยแต่ว่ามันมันมันติดโบ๊ททั้งทั้งตัวเหมือนกันเลย
อ๋อ อ๋อ
มันเป็นโบ๊ทอยู่